สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะใครสายกระบะนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ชอบในแบรนด์ Toyota นะครับโอ้โหผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ Toyota Revo นะครับ 2.8G นะครับ Rocco Prerunner นะครับผมปี 2019 สีขาวสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ราคานะครับ 859,000 บาทเท่านั้นเองนะรถคันนี้ไมล์น้อยด้วยไมล์ประมาณ 39,000 เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูความพิเศษของรถคันนี้ดีกว่าครับว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับผมนี่ฮะ เริ่มจากไฟหน้าเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ให้นะครับ นี่นะฮะไฟแล้วก็มี Daytime Running Light อยู่ด้านบนนะฮะนี่สวยๆอย่างนี้นะโคมไฟนะครับผมกระจังหน้าสีดำนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ ขอบของกระจังหน้านะครับจะเป็นสีเทานะครับเทาดำนะฮะตาโลโก้นะครับเป็น สีโครเมียมนะครับผมนี่ฮะสวยๆแบบนี้นะครับ ไฟด้านนี้นะนี่โคมสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีเหลืองนะครับผม มาพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างให้ด้วยนะครับ ทั้งสองด้านนะครับนี่นะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับล้อแม็กขอบ 18 ให้นะฮะ รัดยางมาโดยยางดันลอปนะครับนี่ฮะโอ้โห หน้ายางนะสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่นะฮะผมให้ดูเลยนะครับ รถตัวจริงสวยงามมากๆนะครับนี่นะฮะ กระจกข้างครับเป็นกระจกข้างสีดำนะครับ นี่นะฮะมาพร้อมให้กับไฟเลี้ยวนะครับผม นี่นะฮะสวยๆแบบนี้นะครับ กระจกเดิมจากโรงงานนะครับ ทั้งหมดเลยนะฮะสภาพรถสวยๆนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวผมพาเดินดูด้านหลังด้วยนะครับ นี่ฮะล้อแม็กไม่มีรอยขูดนะครับผมนี่นะฮะสวยๆเลยนะครับ สติ๊กเกอร์นะครับอยู่ครบนะฮะ Rocco นะครับผมนี่นะฮะชุดแต่งมาด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ ด้านท้ายครับไฟท้ายนะครับนี่ฮะสวยๆแบบนี้นะครับผมไม่มีรอยแตกนะครับนี่นะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ที่เปิดนะครับ เปิดท้ายนะครับ แล้วก็กล้องมองหลังนะฮะนี่นะฮะ พร้อมใช้งานนะครับรถคันนี้นะครับผมเดี๋ยวเดินไปดูกันฝั่งนี้กันบ้างดีกว่าครับผม นี่นะฮะสภาพสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นะฮะ ใครที่กำลังมองหากระบะใช้นะครับ เป็นกระบะ4ประตูนะครับ คันนี้นะฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในกันดีกว่าครับ มาถึงในส่วนของด้านในกันบ้างดีกว่าครับนี่นะฮะโอ้โหสวยๆแบบนี้นะครับ กระจกออโต้ทุกบานนะครับ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ ที่พับ นะฮะหูกระจกนะครับผมแล้วก็ ปรับกระจกไฟฟ้าให้นะครับ พร้อมนะครับอยู่ในคอนโซลเดียวกันหมดเลยนะครับ นี่นะฮะ ปุ่ม push start ให้ด้วยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับผมมีระบบ Adaptive Cruise Control ให้ด้วยนะครับนี่นะฮะ สวยแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ หน้าจอเป็นนะฮะเป็นหน้าจอให้ด้วยนะครับผมทัชสกรีนนะครับ แผงแอร์นะครับสวยๆแบบนี้นะครับไม่มีล้มนะครับผม นี่นะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับคอนโซลหน้านี่ฮะสวยๆแบบนี้นะครับไม่มีรอยแตกนะครับไม่มีรอยซีดนะครับผม แอร์นะครับแอร์ออโต้ให้ด้วยนะครับนี่นะฮะ เกียร์ออโต้นะครับ แบบขั้นบันไดนะครับเบรกมือนะครับ นี่นะแบบมือเป็นเบรกมือแบบธรรมดานะครับผมภายในตัวรถจะเป็นสีดำนะฮะพรมด้านบนสีดำนะครับนี่ฮะไฟสว่างๆแบบนี้เลยนะครับ พรมนะฮะไม่มีรอยเลยนะครับผมสะอาดสะอ้านนะครับนี่นะฮะ เบาะครับผม เบาะเป็นเบาะหนังให้นะครับสีดำนะครับผม เป็นเบาะไฟฟ้าให้ด้วยนะครับนี่นะฮะ สะดวกสบายแน่นอนนะครับนี่นะฮะสวยๆเลยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับกับราคาเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่นั่งด้านหลังกันดีกว่าครับ มาถึงในส่วนของที่นั่งด้านหลังกันครับผมใหญ่กว้างๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะเบาะเดิมนะครับ ไม่มีรอยแตกนะครับผมมีที่ safety belt ให้ด้วยนะฮะนี่นะครับผมสำหรับ เข็มขัดนิรภัยนะครับในช่วงด้านหลังนะฮะนี่นะฮะสวยๆแบบนี้นะครับแอร์หลังมีให้นะครับ ช่องเก็บเอกสารนะฮะมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับนี่นะครับ รถสวยๆแบบนี้นะฮะนี่นะครับผมพรมด้านหลังนี่เลย สะอาดสะอาดแบบนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมฝากคันนี้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าครับ มาถึงในส่วนของตัวห้องเครื่องกันนะครับผมรถคันนี้นะฮะฝากระโปรงเปิดเป็นระบบโช้คนะครับเปิดง่ายนะครับนี่นะฮะ เครื่องยนต์เดิมนะครับจากโรงงานนะครับนี่นะฮะเครื่องยนต์ 2.8 นะครับนี่นะครับ ทุกอย่างพร้อมนะฮะเดิมนะครับเดิมๆจากโรงงานนะฮะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับไม่มีจมน้ำนะครับไม่มีการตัดต่อหรือสวมกระดองมานะครับนี่นะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่เดิมโรงงานนะฮะนี่นะฮะ เดิมๆเลยนะครับนี่ครับทุกซอกทุกมุมนะครับผมเนี่ยเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะฝากระโปรงเดิมนะฮะนี่นะครับ เดิมๆเลยนะครับนี่นะฮะทุกอย่างเดิมหมดนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะ นี่นะครับผม ครบทุกอย่างนะครับนี่นะฮะ แผ่นนะฮะแผ่นกันความร้อนนะครับผมนี่ฮะใหม่ๆเลยนะครับ ไม่มีเปลี่ยนนะครับตามสภาพการใช้งานจริงนะครับรถมือเดียวนะครับผมนี่นะฮะสวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปอยู่ในช่วงสุดท้ายของคลิปกันครับผม มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับผมใครที่กำลังมองหา Toyota นะครับใช้สักคันนะครับแล้วก็เป็นรถกระบะด้วยนะครับแล้วตัวชื่นชอบในตัวของ Revo นะฮะ ผมฝากคันนี้ด้วยนะครับผมกับ Toyota Revo นะครับ 2.8G นะครับผม Rocco Prerunner นะฮะยกสูงนะครับผมปี 2019 นะครับสีขาวนะฮะราคา 859,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ รถคันนี้ไมล์น้อยด้วยครับไมล์ประมาณ 39,000 เท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าเครดิตดีก็สามารถฟรีดาวน์ไปได้นะครับผม หรือถ้าจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับก็เข้ามาดูได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะครับ หรือไม่ก็โทรมาสอบถามผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ หรือนะครับจะขอ ดูรูปรถนะครับสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถ add ID Line ผมเข้ามาได้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ